สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกเช่นเคยครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมฝากพี่ๆนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องกด Subscribe ติดตามช่องไว้ได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนสำหรับการสั่งซื้อนะครับ สอง ช่องทางเหมือนเดิม ช่องทางแรกทาง ไลน์ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค ช่องทางที่สอง โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก ครับสำหรับวันนี้นะฮะจะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆพร้อมๆกันเลยครับสร้อยข้อมือเพชรแถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร แปดสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งแปด กะรัต น้ำหนักรวม แปดจุดหกเจ็ด กรัม ความยาว สิบหกจุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาขาย สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ลงตัวนะครับ แล้วก็ดูหวานละมุนตามากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้ครับ ตัวสร้อยข้อมือเพชรนะครับ จะเป็นเพชรที่เรียงเป็นแถวเป็นเพชรหลักนะครับ แล้วก็จะถูกคั่นด้วยดอกไม้เพชรเล็กๆนะครับ เพิ่มความน่ารักให้กับชิ้นงาน ตัวเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวล็อกแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็เหมาะมากๆกับการใช้งานในทุกๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็ดูเรียบร้อยนะครับ หรือจะใส่ออกงานก็ได้ ใส่เดี่ยวหรือใส่คั่นนะครับ กับข้อมือเพชรหรือข้อมือชนิดอื่นๆ ก็เพิ่มความน่ารักได้อย่างลงตัวที่สำคัญเลย ราคาจับต้องได้ ขนาดหน้ากว้างก็กำลังสวยแบบนี้ แวววาวแล้วก็เล่นไฟดี ซี เอฟ ได้เลยครับสร้อยคอประดับทับทิมพม่าแถวนะครับ ตัวเรือนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ น้ำหนักรวม สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง กรัม ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว ราคาขายนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สวยจริงๆ สวยหวานนะครับ แล้วก็ดูน่ามองมากๆ ตัวสร้อยคอนะครับ ดีไซน์เนี่ยเรียบๆนะครับ ก็คือจะใช้ทับทิมเรียงเป็นแถว ส่วนตัวสายเนี่ยเขาจะเน้นความสบายเวลาใส่ก็จะใช้เป็นสร้อยคอทองคำลายโซ่นะครับ ส่วนตัวเกี่ยวล็อกเนี่ยก็ใช้งานง่ายนะครับ สมบูรณ์ดี ตัวทับทิมพม่าสีหวานๆแบบนี้ แค่ตัวเรือนเนี่ย แค่ตัวทับทิมก็คุ้มแล้วนะครับ สีสวยมากๆ เป็นชมพูนะครับ แกมแดง แล้วก็เป็นชิ้นงานที่ใส่ได้นะครับ ประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆชุดเลย ทั้งงานใหญ่งานเล็กนะครับ ใช้ได้หมด และก็ตัวชิ้นงานเนี่ยเน้นความสวยของทับทิมเป็นหลัก กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ต่างหูพุ่มดอกไม้ประดับโมรางานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ เก้าเค นะครับ ประดับด้วยโมราน้ำหนักรวม สิบสองจุดสี่สาม กรัม หน้ากว้าง สองจุดหนึ่ง คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท อ่า ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกเนี่ยเขาจะเป็นแบบหนีบนะครับ จะไม่มีตัวก้านเสียบนะครับ อันเนี้ยคือแต่ก่อนเนี่ยใช้งานสำหรับพี่ๆที่อาจจะไม่ได้เจาะหูนะครับ แต่อยากใช้งานต่างหูเนี่ย ตัวแบบหนีบเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก อ่า ที่ดีมากๆเลย เป็นงานเก่าแท้ๆนะครับ แล้วก็เป็นเรือนพุ่มใหญ่ เนี่ยครับ เวลาใส่ขึ้น อ่า ติ่งหูนะครับ ก็จะได้หน้ากว้างเห็นชัดแบบนี้เลย งานเก่าคลาสสิก แล้วก็ดูสวย อ่า ใส่แล้วเห็นชัดเต็มตา สวยงามน่าประทับใจจริงๆ พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเก่า ต่างหูแบบนี้น่าจะมีเก็บสะสมไว้ในหนึ่ง ในคอลเลกชันสุดโปรด ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนช่อดอกไม้เพชรประดับไพลินซีลอนนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยไพลินซีลอน เจียระไนรูปลูกแพรครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม กะรัต แบ่งเป็นเพชร หกสิบเจ็ด เม็ดรวม เก้าสิบแปด ตัง เพชรเหลี่ยม ห้า เม็ดรวม สามสิบห้า ตัง น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสี่สี่ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สวยนะครับ แล้วก็ดูหวาน ดูน่าซื้อ น่าใช้มากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้ ชิ้นงานลวดลายของเขาน่าประทับใจครับ ทำเป็นช่อดอกไม้ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดี วิบวับนะครับ แล้วก็แวววาว ตัดขับสลับกับสีน้ำเงินกำมะหยี่ของไพลินซีลอน ไพลินเม็ดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสีสวยมากนะครับ สีแบบที่พี่ๆเห็นเลยแบบนี้เลยนะครับ ประกายดี แล้วก็ขนาดหน้ากว้างแหวนเนี่ยกำลังสวยแบบนี้ เหมาะมากๆกับการใช้งานนะครับ ที่ต้องการโชว์เครื่องประดับชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูเพชรดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัตแบ่งเป็นเพชร สอง เม็ด แปดสิบห้า ตังค์ เพชร ยี่สิบสอง เม็ด หกสิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม สี่จุดศูนย์เก้า กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มมากๆ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับ คุ้มอย่างไร หนึ่งเลย ได้เพชรสวย อันเนี้ยใช้คำว่าเพชรสวยได้แบบไม่เคอะเขินเลยนะคะ เพชรขาวเล่นไฟดี ตำหนิน้อยมากๆเลย เล่นไฟวิบวับ แล้วก็ตัวเพชรก็คือได้เม็ดใหญ่ตรงกลางเนี่ยตกเม็ดละ สี่สิบสองจุดห้า ตังค์นะครับ โดยประมาณส่วนตัวเพชรที่ประดับโดยรอบเนี่ยก็ตกเม็ดละเกือบสามตังค์ขาวเล่นไฟใช้งานง่ายๆเลย แล้วก็เป็นต่างหูนะครับ แบบอรรถประโยชน์จริงๆ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันใส่ติดหู หรือแม้กระทั่งนะคะ ไว้ใช้ใส่ออกงานไหนๆเนี่ยรับรองเลยว่าจะทำให้พี่ๆเนี่ยดูโดดเด่นแน่นอน เป็นงานคลาสสิกที่น่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้จริงๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนดอกพิกุลนพรัตน์งานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยนพรัตน์และเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกแบบไม่รองซับนะครับ น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์สาม กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะคะเป็นงานนพรัตน์งานเก่า ซึ่งมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆ ตัวพลอยนพรัตน์ด้านบนเรียงชิด แล้วก็จัดขับ ตัดสีกันได้อย่างลงตัวนะครับ ส่วนตัวเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกเนี่ยก็เล่นไฟวิบวับดี ตัวเรือนพุ่มแน่นงานเรียกได้ว่างานค่อนข้างละเอียดดีเลยนะครับ สำหรับชิ้นงานนี้และได้ของเก่าด้วย พี่ๆนะครับที่อาจจะกำลังมองหาซื้อแหวนนพรัตน์สักวง อยากได้งานดีๆ งานสวยๆ วงนี้มาแล้วครับ ซี เอฟ เลยครับ แหวนรูเบไลท์ดิบประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยรูเบไลท์ดิบนะครับ ประดับเพชร สี่ เม็ดรวม หก ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดสองสาม กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายสุดคุ้มมากๆ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับ พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานพลอยนะครับ น่า เอฟ มากๆ เพราะว่าได้เม็ดยอดก็คุ้มแล้ว เป็นรูเบไลท์แล้วก็เป็นพลอยดิบด้วยนะครับ ได้เม็ดสีสวยนะครับ เป็น รูเบไลท์ที่มีประกายมีสีซึ่งชัดเจนนะครับมาในตัวเรือนงานจิวเวลรี่ใส่ง่ายๆครับตัวเรือนเรียบหรูนะครับด้านบนจะทำเป็นแบบสองกษัตริย์แล้วก็ประดับด้วยเพชรเล่นไฟดีครับตัวเรือนแบบนี้ใส่ง่ายใส่ยังไงก็น่ารักเน้นความสวยความชัดเจนของรูเบไลท์ดิบเป็นหลักเลยสำหรับชิ้นงานนี้ขนาดหน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลยรูเบไลท์เป็นอัญมณีแห่งความโชคดีนอกจากทำให้พี่ๆโชคดีแล้วยังทำให้ดูน่ารักลงตัวด้วยครับ แหวนไพลินประดับเรือนเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินมาดากัสการ์นะครับแล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นได้อยู่ที่ สี่สิบแปด ตังค์แบ่งเป็นเพชร สิบสอง เม็ด สิบแปด ตังค์เพชรแท็ปเปอร์นะครับอีก สิบ เม็ด สามสิบ ตังค์น้ำหนักรวม สามจุดเจ็ดสาม กรัมขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท คุ้มแล้วก็งานน่ารักมากๆงานแบบนี้ใช้งานได้ในชีวิตจริงครับก็คือใส่ได้แบบติดนิ้วในชีวิตประจำวันได้เลย ตัวขนาดหน้าแหวนกำลังสวยนะครับขนาดหน้ากว้างกำลังดีแบบนี้แล้วก็เขาจะ ดีไซน์ออกมาได้น่ารักจะมีริบบิ้นนะครับเป็นโบเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างก็จะประดับด้วยเพชรทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมขาวเล่นไฟดีสีของไพลินสวยมีออร่าประกายดี ซี เอฟ เลยครับคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลยในทุกๆช่องทางทั้ง ทางการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พี่ๆที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านนะครับรวมถึง การสั่งซื้อนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านของเราครับร้านของเราเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าสะดวกนะครับแล้วก็มีเวลาเชิญมาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านได้เลยวันนี้นะครับ ต้นกับนิกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย